สวัสดีครับผม A จาก siamautopart.com และ cnonthai.com ครับผมพาแนะนำสินค้านะครับ สินค้าในวันนี้เป็น LED รุ่น M02H นะครับผม ตัวนี้เป็น Driver AC นะครับผม Driver AC นี่ก็จะมีความทนทานนะครับ มากกว่า Driver แบบ DC และก็ในรถบางรุ่นสามารถต่อไฟเครื่องใช้ได้นะครับ แต่ไม่รับรองว่าใช้ได้ทุกรุ่นนะครับผม ครับ ตัวนี้มีขนาด กำลังวัตต์ 42 วัตต์นะครับ ความสว่างที่แจ้งมาข้างกล่องคือ 4,600 ลูเมนนะครับผม ครับ เดี๋ยวผมเปิดกล่องมานะครับผม ตัวนี้จะมีอยู่ 4 ชิปนะครับผม 4 ชิปก็คือว่าชิปไฟต่ำ2ชิปนะครับ แล้วก็ไฟสูงอีก 2 ชิป ก็คือเวลาเปิดไฟสูงติดทั้ง 4 หลอดนะครับ แล้วก็เปิดไฟต่ำติด 2 หลอดบน แล้วก็ปลายสายเป็นปลั๊ก3ขานะครับ ในกรณีที่ท่านติดตั้งกับรถขั้วหลอด M5 ก็ต้องตัดสายหัวปลั๊กนี้ทิ้งนะครับสำหรับถ้าติดตั้งกับ ขั้วหลอด H4 หรือว่า HS1 ก็เสียบใช้งานได้เลย ครับ ตัวนี้เป็น driver ขับหลอดสีดำ ครับผมขั้วหลอดที่ติดมากับหลอดนี้จะเป็นขั้วหลอด M5 นะครับผม M5 ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ขั้วหลอดมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับผม แล้วก็มีแป้น H4 นะครับผม ก็สามารถถอดแป้นนี้ออกแล้วก็ใส่แป้นนี้เข้าไปได้ครับ ปลายสายก็เป็นปลั๊ก3ขา ครับ ตัวนี้คือ การ reflect แสงครับของไฟต่ำมันจะดีกว่ารุ่น3ชิปที่มันจะเอียงๆลงไป ตัวนี้มันไม่ได้เอียงมากนะครับผมครับ การรวมแสงก็จะดีกว่ารุ่น3ชิป ครับผมในรถบางคันนะครับ ไม่ใช่ทุกคัน รุ่น3ชิปสามเหลี่ยมตรงๆเนี่ยบางคันก็รวมแสงดีนะครับ แต่นี้ก็ปรับปรุงขึ้นมา ครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ทางเรารีวิวเนี่ยเป็นสีไอซ์บลูครับเดี๋ยวผมเสียบไฟให้ดูนะครับผม ก็การทำงานก็นี่ครับผม ปึ๊บ สีไอซ์บลูก็คือสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ ครับ สีฟ้าน้ำทะเลแบบนี้ครับ ไฟต่ำติด2ชิปบนนะครับผมระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ เวลาไฟสูงครับผม ไฟสูงจะติด4ชิป ครับ โอเคนะครับผม ครับ ท่านใด สงสัยเกี่ยวกับสินค้านะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมมาที่เบอร์โทรตามคลิปนี้นะครับผม หรือว่า ID Line ตามคลิปนี้ครับ คือ แล้วก็ท่านที่สนใจสินค้านะครับ สามารถดูสินค้าของทางร้านได้ที่ siamautopart.com และ cnonthai.com นะครับผม ครับ ผม A นะครับผม ครับ ผู้จัดทำคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ